เดี๋ยวมาดูล่าสุดก่อนนะคะพี่ คุณเนตรนาคสุขค่ะเช้าวันนี้นะคะเรื่องนี้ล่าสุดแล้วนะคะ คือศาลนัดอ่านคำพิพากษาคดีร่วมกันปฏิบัติหน้าที่โดยมิชอบหมายเลขดำอทหนึ่งสามหนึ่งสองห้าหกเจ็ดที่พนักงานอัยการพิเศษฝ่ายสำนักงานคดีปราบปรามการทุจริตหนึ่งเป็นโจทยื่นฟ้องพลตำรวจเอกสมยศ อดีตผบตร เนตรนาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุดกับพวกแปดคนเป็นจำเลยความผิดมาตรา หนึ่งห้าหนึ่ง หนึ่งห้าเจ็ด สองศูนย์ศูนย์ แปดสามแปดหก พรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการป้องกันและปราบปรามการทุจริตนะคะซึ่งจำเลยทั้งหมดเนี่ยมาจากเรื่องคดีร่วมกันกระทำผิดเปลี่ยนแปลงพยานหลักฐานในคดีคำให้การพยานความเร็วรถยนต์ช่วยเหลือนายวรยุทธ์หรือบอสอยู่วิทยาผู้ต้องหาเพื่อให้พ้นผิดหรือรับโทษน้อยลงซึ่งวรยุทธ์ขับรถสปอร์ตเพอร์เช่เฉียวดาบตำรวจวิเชียรตำรวจสนทองหล่อเสียชีวิตขณะขับขี่รถยนต์เช้ามืดของวันที่สามกันยายนปีห้าห้าจำเลยทั้งแปดเนี่ยก็มีพลตำรวจเอกสมยศพลตำรวจตรีธวัชชัยเมื่อตอนนั้นเป็นพิสูจน์หลักฐานพลตำรวจเอกวิรดลทับทิมดีตอนนั้นเป็นพนักงานสอบสวนสามสนทองหล่อนายเนตรนาคสุขอดีตรองอัยการสูงสุด <coughs> ชัยณรงค์แสงทองอารามอดีตพนักงานอัยการอาวุโสนายธนิตบัวเขียว นายชูชัยหรือพิชัยเลิศพงศ์อดิศรนายกอบจเชียงใหม่รองศาสตราจารย์ดรสายประสิทธิ์เกิดนิยมนักฟิสิกส์อยู่ที่เทคโนโลยีพระจอมเกล้าต่อมาศาลมีคำพิพากษาให้จำคุกนายเนตรนาคสุขอดีตรองอสสสามปีนายชัยณรงค์แสงทองอารามอดีตพนักงานอัยการสูงสุดจำคุกสองปีที่เหลือยกฟ้องค่ะอืม สามปีที่เหลือยกฟ้องอันนี้เป็นศาลอาญาทุจริต ประกันได้
สมยศก็รอด
แน่นอน
อ่า
ไปบอกมาดามแป้งดิ
เออ
<laughs> มาบอกอะไรกับฉันล่ะบอกมาดามแป้งเนี่ย